จินตนาการดูสิครับถ้าเจ้าชายคนหนึ่งในราชวงศ์อังกฤษถูกถอดยศและถูกไล่ออกจากพระราชวังเพราะคดีล่วงละเมิดทางเพศที่สั่นคลอนทั้งชาตินี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงกับเจ้าชายแอนดรูว์และมันทำให้ใครหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับราชวงศ์แต่มาฟังเรื่องราวแบบละเอียดกันเถอะเริ่มจากจุดเริ่มต้นที่สร้างความตกตะลึงนี้เอง ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาพระเจ้าชาร์ลส์ที่3ทรงตัดสินใจถอดยศเจ้าชายจากพระอนุชาของพระองค์รวมถึงสั่งให้ย้ายออกจากพระราชวังวินทันทีเพราะเรื่องอื้อฉาวที่เกี่ยวข้องกับคดีล่วงละเมิดทางเพศซึ่งเชื่อมโยงกับเจฟฟรีย์ เอปสไตน์นักธุรกิจชาวอเมริกันที่เป็นข่าวใหญ่และเสียชีวิตไปแล้วเอปสไตน์เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในโลกธุรกิจแต่เขาถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายล่วงละเมิดเด็กและวัยรุ่นในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกลุ่มคนร่ำรวยและมีอำนาจซึ่งทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่โตมานาน และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้หรอกครับเจ้าชายแอนดรูว์ถูกสอบสวนอย่างหนักอีกครั้งหลังจากมีรายงานใหม่ๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขากับเอปสไตน์แม้ว่าเขาจะปฏิเสธมานานว่ามิตรภาพนั้นสิ้นสุดไปแล้วก็ตามแต่เอกสารใหม่ๆบอกเล่าอีกเรื่องหนึ่ง ล่าสุดเจ้าชายแอนดรูว์ประกาศว่าจะสละตำแหน่งเจ้าชายอย่างเป็นทางการและออกจากพระราชวังในวินเซอร์แถลงการจากพระราชวังบักกิงแฮมระบุว่าพระอนุชาของพระเจ้าชาร์ลส์จะใช้ชื่อว่าแอนดรูว์ เมานต์แบ็ตเทนวินเซอร์แทนและกระบวนการถอดยศบรรดาศักดิ์ได้เริ่มขึ้นแล้วตั้งแต่วันนี้สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับระบบราชวงศ์อังกฤษลองคิดง่ายๆว่ายศเจ้าชายนี้เหมือนเป็นตำแหน่งพิเศษที่ให้สิทธิพิเศษต่างๆในสังคมแต่เมื่อถอดออกก็เหมือนกับการลดสถานะลงมาเป็นพลเมืองธรรมดาซึ่งอาจส่งผลต่ออิทธิพลและบทบาทในสังคม ในขณะเดียวกันผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าจิเนียจูเฟรซึ่งอ้างตัวเองว่าเป็นเหยื่อของเครือข่ายเอปสไตน์ได้บรรยายในหนังสือบันทึกความทรงจำที่ตีพิมพ์เมื่อต้นเดือนนี้ว่าเมื่อเธออายุ 17 ปีเธอถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์กับเจ้าชายแอนดรูว์ถึง 3 ครั้งเจ้าชายปฏิเสธข้อกล่าวหานี้มาตลอด โดยอ้างว่าไม่เคยพบคนนี้มาก่อนแต่เอกสารและคำให้การต่างๆทำให้เรื่องนี้ยิ่งซับซ้อนขึ้น จนกระทั่งต้นปีนี้จูเฟรในวัย 41 ปีได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองอย่างน่าเศร้าครอบครัวของเธอได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้หญิงชาวอเมริกันธรรมดาคนหนึ่งจากครอบครัวชาวอเมริกันธรรมดาธรรมดาได้โค่นล้มเจ้าชายอังกฤษด้วยความจริงใจและกล้าหาญอย่างน่าทึ่งคำพูดนี้แสดงถึงความเคารพต่อความกล้าหาญของเธอและเป็นตัวอย่างที่ดีว่าคนธรรมดาสามารถส่งผลกระทบต่อคนใหญ่คนโตได้อย่างไรแม้ในสภาพที่ยากลำบาก แถลงการจากพระราชวังยังย้ำด้วยว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้ยังคงสำคัญแม้ว่าพระองค์จะปฏิเสธข้อกล่าวหาต่างๆก็ตามและพระราชวังจะสนับสนุนเหยื่อของการล่วงละเมิดในทุกๆรูปแบบซึ่งนี่คือจุดที่เราควรชื่นชมมันแสดงให้เห็นว่าการฟังเสียงของเหยื่อเป็นสิ่งที่ราชวงศ์ให้ความสำคัญแม้ว่าจะช้าไปบ้างก็ตาม การถอดถอนยศนี้ถือเป็นการปิดฉากความกดดันที่เพิ่มขึ้นหลายสัปดาห์ต่อราชวงศ์โดยเฉพาะเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของแอนดรูว์กับเอปสไตน์ที่กลับมาปะทุอีกครั้งจากการเปิดเผยบันทึกของจูเฟรแม้ว่าแอนดรูว์จะปฏิเสธอย่างหนักแน่นว่าไม่ได้ล่วงละเมิดจูเฟรแต่เมื่อต้นเดือนนี้มีการเปิดเผยอีเมลจากปี 2011 ที่แสดงให้เห็นว่าเขายังคงติดต่อกับเอปสไตน์อยู่หลายเดือนหลังจากที่เขาอ้างว่ามิตรภาพสิ้นสุดลงแล้วซึ่งนี่อาจเป็นหลักฐานที่ทำให้หลายคนสงสัยในคำกล่าวของเขา แต่เฮ้ยนี่คือส่วนที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งนะครับ นอกจากเรื่องคดีแล้วแอนดรูยังเผชิญกับคำถามมากมายเกี่ยวกับวิธีการหาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันรวมถึงการจ่ายเงินเพื่อยุติคดีฉาวก่อนหน้านี้กับจุฟเฟรด้วยมีคนสงสัยว่าจากไหนเขาได้เงินมาจ่ายค่าใช้จ่ายที่หรูหราอย่างนี้ โดยเฉพาะเมื่อเขาสละสิทธิ์ในราชการแล้ว เมื่อสัปดาห์ก่อนมีการเปิดเผยว่าในปี 2003 แอนดรูจ่ายเงินก้อนใหญ่กว่า 1 ล้านปอนด์ให้รอยัลลอดซึ่งเป็นแมนชั่นหรูหราที่เขาอาศัยอยู่แมนชั่นนี้ถูกเช่าจากคราวเอสเตทบริษัทที่ดูแลทรัพย์สินกษัตริย์ในนามรัฐบาลอังกฤษ ภายใต้สัญญาเช่าที่ยาวนานถึง 75 ปี และในสัญญายังระบุด้วยว่าค่าเช่าต่อปีจะน้อยมากจนแทบเรียกว่าน้อยนิดคิดง่ายๆว่านี่เหมือนกับการเช่าบ้านหรูด้วยค่าเช่าถูกผิดปกติ ซึ่งอาจทำให้ใครๆก็สงสัยว่ามีอะไรแอบแฝงหรือไม่ประเด็นนี้ยังคงเป็นข้อกังขาที่หลายคนพูดถึงและอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาโดนวิจารณ์หนัก อย่างไรก็ตามแอนดรูจะย้ายไปอยู่ที่คฤหาสน์แซนดริงแฮมซึ่งตั้งอยู่ห่างจากลอนดอนไปทางเหนือประมาณ 160 กิโลเมตร ที่นี่เป็นสถานที่ที่สงบและมีประวัติศาสตร์ยาวนานของราชวงศ์เชื่อกันว่าการตัดสินใจนี้ได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้าชาร์ลส์และเขาจะย้ายไปโดยเร็วที่สุดเพื่อให้เรื่องราวสงบลงและลดความกดดันต่อราชวงศ์ อ้างอิงจาก bbc.com https://www.bbc.com/news/article/control7m4vjkp74o theguardian.com https://www.theguardian.com/uk-news/2025/ox/30/prince-andrew-lee-royal-lock-windsor ตอนนี้คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ เราควรให้โอกาสคนที่ถูกกล่าวหาหรือไม่ หรือว่าการสนับสนุนเหยื่อควรเป็นเรื่องหลักเสมอ บางคนอาจเห็นว่าการถอดยศนี้เป็นการลงโทษที่ยุติธรรมบางคนอาจคิดว่ามันช้าไปและยังไม่เพียงพอแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับ มันอาจช่วยให้เราเห็นมุมมองที่แตกต่างกันและเรียนรู้ไปด้วยกัน